สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่เราต้องมาดูเหรียญหน่อยนะ มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนสักหน่อย Overview ล้านหกนะ ขึ้นมานะ ขึ้นมาจากก่อนนะ ขึ้นมานะ แล้วก็ earning earning ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรก็ล้านสาม อันเนี้ยเงินหายนะ ฟีเจอร์เงินหายหลักๆก็คือหายจาก เหรียญอื่นน่าจะขึ้นอ่ะ แต่ว่าเหรียญกาล่านะเงินหายป่ะ เป็นแสนเลยนะแสนจำไม่ได้ครั้งก่อนลองไปดูในคลิปแบบว่ามันลดลงไปเท่าไหร่อ่ะ แต่เป็นแสนนะ เพราะว่าสาม สามสิบหก สามพันหกร้อยเหรียญอ่ะ ประมาณ ประมาณแสนกว่า เออ เนี่ย จำได้ก่อนอันนี้ยังเป็นบวกอยู่เลย เนี่ย กลายเป็นลบแล้ว เพราะว่าเหรียญกาล่าขึ้นแรงนะ ไม่แน่นะ เดี๋ยวเดือน เดือนนี้แหละ มีโอกาสที่ถ้าดูทรงๆแล้วมันมี มันเหมือนจะจุด จะเริ่ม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 ขึ้นแล้ว เออ เดี๋ยวไปดูเหรียญหน่อยว่าเป็นยังไง บิตคอยน์ไม่ได้ ตอนนี้บิตคอยน์ไม่ได้ขึ้นนะ บิตคอยน์ทรงๆอะไรเงี้ย แต่เหรียญที่ขึ้นน่าจะเป็นเหรียญ Ethereum นะ เห็นปะ ทำ high ใหม่เลยแหละ โห อย่างนี้สวยนะเนี่ย Ethereum อาจจะขึ้นไปถึงห้าหกพันได้เนี่ย โห ทรงนี้สวยเลย โห ถ้า Ethereum ขึ้นเหรียญอื่นๆก็น่าจะโดนลากนะ ลากขึ้นอาจจะเท่าหรือมากกว่า อ้าว กาล่าเห็นไหม เดือนนี้ เดือนนี้มันทำ high นะ เห็นไหม มัน มันแบบทำอยู่ อยู่ในช่วงจุด อยู่ในจุด peak ๆอยู่อะ ไม่แน่นะ กาล่าก็อาจจะลากตามหลังมาหลัง Ethereum ก็ได้นะเนี่ย ดูดีๆนะ เดี๋ยวดูเหรียญอื่นๆบ้าง อ่า เห็นว่าทรงเดียวกันเลย เริ่มเริ่มเหมือนจะเพิ่งเริ่มเริ่มอ่ะ อ่า เริ่มทุกเหรียญเลยเห็นปะดูจาก คือดู ดูนี่คือดูจากแบบ ณ ปัจจุบันเนี่ยกับ high high สูงสุดอ่ะ มันอยู่ใกล้กันเนี่ย แสดงว่ามัน มันกำลังเริ่มเริ่มอ่ะ มีโอกาสที่จะเริ่มเริ่มขึ้นอ่ะ แต่ Ethereum ไปก่อนแล้วไง เหรียญ Ethereum มันจุดพลุก่อนนะ เหรียญอื่นๆอาจจะตามมาทีหลังได้นะ เนี่ย โอ้โห ขึ้นทุกเหรียญเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ มีเหรียญ บี ที ซี กับเหรียญใหญ่ๆจะขึ้น อาจจะ บี เอ็น บี อาจจะไม่ขึ้น เออ ขึ้นเหมือนกันนะ เห็นไหม มันก็ทำ peak ๆเหมือนกันอะ คล้ายๆกันเลย เดี๋ยวเหรียญเกมเป็นยังไง เหรียญเกมก็เหมือนกัน เหรียญแซนอะ เห็นปะ ทรงเดียวกันเลยอย่างเงี้ย ดูอย่างเงี้ยรู้ รู้เลยว่าเดือนสิงหาจับตาดูไว้ดีๆนะ อาจจะ อาจจะ ซื้อตรงนี้ยังได้เลย แล้วก็ไปรอดูสิ้น สิ้นเดือนอ่ะ อาจจะไม่รู้ถึงสิ้นเดือนหรือเปล่า แล้วก็ไปวัดกันว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ดูตรงนั้นได้นะ แอดมินบอกเลย มัน มันเหมือนกับว่ามันเพิ่งเริ่มเริ่มอ่ะ แล้วทรงมันคล้ายๆกันทุกเหรียญเลย เออ นั่นแหละ ไม่มีอะไรมากหรอก มาอัปเดตให้ฟัง แล้วก็แอดมินก็เงินก็เพิ่มขึ้นอ่ะ ความจริงมันเพิ่มขึ้นประมาณสองแสนนะ ครั้งก่อนมันประมาณล้าน ล้านห้าใช่ไหม อันนี้ความจริงต้องเป็นล้านเจ็ดกว่าๆด้วย เพราะว่าครั้งก่อนอ่ะ กาล่ามันกำ มัน มัน กาล่า short ไว้อะมันกำไร แต่ตอนนี้กาล่า short ไว้มันขาดทุนเป็นแสนแล้ว ต้องเอา คือถ้าเกิดจะจะบวกกลับคืนมาไปกลับอ่ะ น่า น่าจะบวกขึ้นไปอีกแสนหนึ่งอ่ะ แสนกว่า เออ ก็คือน่าจะมัน แต่ว่า ไม่อยากไม่ต้องไปคิดตรงนั้นหรอกคือดูแล้วเงินมันเพิ่มขึ้นจากล้านห้าไปล้านหกก็ดีใจแล้วพอแล้ว เออเพราะว่าเพราะว่าไอ้ไอ้กาล่ามติดลบไงเพราะว่าแอดมิน short ไว้ไงเพราะว่าแอดมิน short ไว้แล้วก็ไปแล้วก็ไปขุดแล้วก็เหรียญที่ขุดไว้มันก็ยังอยู่ในเว็บกาล่าไงมันก็เลยจะดูพอร์ตมันจะดูเพี้ยนๆหน่อยนะอาจจะไม่ตรงจริงถ้าเกิด จะเอาตัวเลขเป๊ะๆก็คือเอากลับมาเอาเอาเอากาล่าออกก็จะกลายเป็นล้านเจ็ดจากล้านห้าขึ้นมาเป็นล้านเจ็ดแค่นี้แหละ เออตัดคลิปก่อน